อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะคะคุณผู้ฟังคะทางด้านของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและอีกหนึ่งบทบาทของท่านก็คือท่านนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ค่ะ
ท่านก็ได้ไปเป็นประธานการประชุมศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มหรือสปช.ครั้งที่หนึ่งค่ะเป็นประธานการประชุมแล้วก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาร่วมประชุมด้วยยี่สิบสองหน่วยงานด้วยกันนะคะเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเอ่อท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายประเสริฐจันทรวงทองจันรวงทอง
จันทรรวงทอง
จันทรรวงทองนะคะรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิช
ค่ะ ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยผู้แทนกองทัพไทยแล้วก็มีผู้แทนสำนักงบประมาณอธิบดีปภนะคะแล้วก็อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ของเราด้วยค่ะซึ่งทางด้านของเรื่องสำคัญเร่งด่วนนั่นก็คือสิ่งที่ประชาชนนั้นกำลังประสบภัยพิบัติในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าคลี่คลายลงแล้วแต่ว่ากำลังจะมีพายุลูกใหม่เนี่ยเข้ามาอีกหนึ่งลูกทางภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือที่เป็นระดับ
ค่ะ อืม
depression ที่เราได้เล่าไปแล้วเมื่อช่วงต้นรายการนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันจะไปขึ้นฝั่งที่เวียดนามด้วยนะคะส่วน
ค่ะ ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดนะคะที่จะต้องทำเรื่องเก่าที่ค้างให้สำเร็จลุล่วงเนื่องจากว่าปัญหาสะสมแล้วก็รอขั้นตอนการเยียวยาเมื่อเขาเรียกว่าเมื่อเกิดเป็นลูกโซ่ก็เลยต้องมีการวางรายละเอียดทิศทางให้ตรงกันทีนี้วาระในการประชุมเพื่อพิจารณารูปแบบในการจัดตั้งคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยดินโคลนถล่มซึ่งมีหน้าที่ประมวลสถานการณ์รวมถึงบูรณาการเชื่อมโยงข้อมูลสารสนเทศทรัพยากรน้ำวิเคราะห์สภาพอากาศเพื่อที่จะแจ้งเตือนแล้วก็สร้างการรับรู้ซึ่งนอกจากนี้นะคะยังมีการประสานช่วยเหลือผู้ประสบภัยมีการรักษาความปลอดภัยในเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของชีวิตของผู้ประสบภัยด้วยมีการเตรียมที่พักอาศัยรวมไปถึงเชิญบุคคลแล้วก็หน่วยงานเนี่ยเข้าประชุมเพื่อที่จะรายงานต่อสปช.เป็นระยะระยะนะคะรวมไปถึงรูปแบบในการรายงานผลการประชุมติดตามสถานการณ์สำหรับสถานที่ปฏิบัติการศูนย์สปช.จะใช้ชั้นสามซึ่งอยู่ที่สำนักงานกพ.เดิมถนนพิษณุโลกเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์โดยมีการจัดตั้งเป็นกลุ่มไลน์ขึ้นมาในการประสานงานกลุ่มประสานงานสปช.ชื่อนี้นะคะ
ค่ะ
และนอกจากนี้ค่ะก็มีการปรับแนวทางในการช่วยเหลือสำหรับผู้ประสบสาธารณภัยไม่ว่าจะเป็นแนวทางในเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยานะคะตามหลักเกณฑ์เดิมแล้วก็มีแนวทางในการกรณีพิเศษนะคะมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า
อืม ค่ะ
จะมีการพิจารณาไม่เก็บค่าไฟฟ้าในเดือนกันยายนปีนี้ด้วยแล้วก็ในส่วนของการลดให้ส่วนลดค่าไฟฟ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าไฟในเดือนตุลาคม โดยจะมีการเข้าไปสู่การใช้งบประมาณดำเนินการ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆที่จะพิจารณาด้วยนะคะ
อือฮึ
อันนี้ก็นำมาบอกกันนะคะ เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาแบบ One Stop Service เน้นรวดเร็วแล้วก็ยึดหลักประชาชนเป็นหลักสำคัญค่ะ
ค่ะ